ครับสวัสดีครับ แฮ็กบ่าวดอยครับผม มาเจอกันอีกคลิปครับนี่ครับสองล้อของเรามาถึงแล้วครับ ดูน้ำตกป่าหวายครับ ไปครับ เที่ยวด้วยกันครับ ไปชมครับ สองล้อเราก็ถึงได้ครับนี่เวฟคู่ใจของเรา น้ำตกป่าหวายครับไปพามาดูข้างล่างครับ ออกจากม่อนหมอกตะวันก็ เลี้ยวซ้ายออกมาเนาะ มาดูน้ำตกครับไม่เคยมาครับเพิ่งมาครั้งแรกครับ พาไปชมครับโอ้โหเสียงน้ำ คนไม่มีครับอยู่ม่อนหมอกตะวันนู่นนะครับ น้ำตกไม่มีคนเลยครับ คนมาไม่เยอะครับ จะประมาณนี้แหละครับ โอ้น้ำใสครับ ต้นไม้ใหญ่ น้ำตกพิศวง ดูครับโอ้โห ถ้าแดดดีๆนี่ น่าจะมีคนมาเที่ยวเยอะอยู่ครับ ประมาณนี้ครับ โอ้ไปถึงโน่นแล้วไปทางไหนนะครับ ไปเราไปเดินเที่ยวด้วยกันครับ เที่ยวน้ำตกครับน้ำตก เราไปถ่ายรูปที่โน่นกันครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับโอ้ลมลื่นเย็นสบายครับ โอ้ยุงเยอะครับ นี่ครับสาวๆมารอเต็มแล้วครับ ดูน้ำตกโอ้ยุงเยอะ ตกป่าไว้ครับ อ๋อมีบ้านคนอยู่ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ